สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องจ๋าคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้ะ มื้อนี้พาไปเที่ยวชมสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ ชื่อสวนชื่อว่า สวนดอกดาวเรืองบ้านไร่ฟาร์มเนาะจ้ะ อยู่อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีเรานี่ล่ะจ้า ไปเบิ่งก็มีดอกไม้งามงามจ้ะ มีดอกไม้สวยงาม ชมฟรีค่ะ ก็มีดอกทานตะวัน ดอกดาวเรือง ดอก เรียกชื่อบ่ถูกเนาะจ้ะ ไปเบิ่งเอากันเด้อจ้า
แว่นสายตาสั้นหรือว่ายาวอะเออพันเอ้ยอันนั้น
กันแดด
กันแดดละ <laughs> หรือว่าสายตายาว
ออกแดดเปลี่ยนสีเป็นสีดำ
อ๋อ
เห็นอะ อะไรวะ
เป็นวันเกิดซื่อๆนี่ล่ะเพิ่นสายตาบ่ได้ตัดดอก
ไม่ใช่มัลติโค้ด มันเป็น แว่นออโต้
อ๋อ เพิ่นว่า
บูออโต้บ็อก บูออโต้บ็อก สีสีสี เข้า มันบ่สวยหรือว่าอันนี้
ไม่มี
เอ้า อยู่ไสวะ
อาตูเจ้าสี่อาตูเจ้า ไอ้หมี ทำใครดู เพื่อนผู้ชายควรพี่พี่พี่
เออ ให้เขาเจ้าลงเลย เออ
พี่ไม่ได้เลยนะ
เอามันเป็นวิดีโอ
น่าไปเลยแก
อ่านี่
ลุกดิกลุกดิกลุกลุกดิก
อ่ะ อ่ะ
กระต่ายกระต่ายดุกดิกดุกดิกสายหัวสายหัว
เร็วๆตายหัวตายหัวตาย เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
หนึ่งเทศแบบนี้ดิ
มาเป็น
หนึ่งสอง
เดี๋ยว
ใช่อ่ะ
เรียกเลยว่าไอ้เฮีย ไอ้พานถุงถุงมาก ถุงกดไหลเลย
หยิบเก้านี้ออกจากนี้ดู
นี่ใส่
ก็จบ คลิปเพียงเท่านี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า อย่าลืมกดไลก์กด ซับสไครบ์ ให้น้องจ๋าเพื่อเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อจ้า
อืม
ขอบคุณค่ะ
ได้บ่